และตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางกทม
Journey with Euro Unseen Bangkok สนับสนุนโดย ยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่บนรถตุ๊กๆนะครับ นี่ฮะ กับพี่คนขับสุดหล่อของเรานะครับใจดีมาก แต่ที่สำคัญนะอุ่นใจทุกการเดินทางฮะ ยูโรคัสตาร์ดเค้กขอบคุณนะครับ โอเคเอาละครับพี่จอดตรงนี้นะครับผมโอ้โหสนุกมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับ เท่าไหร่ครับพี่ โอ้ฟรีด้วยขอบคุณมากครับผมสุดยอดพูดแล้วนะโอเค โอ้โหคุณผู้ชมครับ สวัสดีฮะ วันนี้ Journey with Euro Unseen Bangkok นะครับเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งลงมาจากพาหนะคู่ใจเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยนั่นคือตุ๊กตุ๊กนั่นเองนะครับและมาพร้อมกับยูโรแบบนี้อุ่นใจทุกการเดินทางนะครับและเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพวกนักแข่งจาก MotoGP หรือว่า เอฟ วัน เนี่ยเคยใช้บริการมาแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาตามรอยมาร์กมาร์เกซนะครับนักบิดระดับโลกบนถนนดินสอของเราจะมีอะไรน่าติดตามกันบ้างเดี๋ยวไปพบกันเลยในช่วงนี้ของเรานะครับ บนถนนดินสอนี้เต็มไปด้วยร้านอร่อยระดับตำนานหลายร้านเลยนะครับตั้งแต่ที่หัวถนนกับร้านสกายไฮร้านข้าวต้มที่อยู่คู่กับถนนราชดำเนินมาอย่างยาวนานตอนนี้กลับมาเปิดอีกครั้งบนหัวถนนดินสอขาประจำในอดีตและปัจจุบันอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับทุกอย่างยังอร่อยเหมือนเดิมครับโดยเฉพาะต้มซุปเปอร์เมนูเด็ดของร้านเลยทีเดียวพอเดินเข้ามาถึงถนนดินสอประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะพบกับร้านครัวอับสรร้านที่อยู่คู่ถนนดินสอมามากกว่ายี่สิบปีเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือเนื้อปูผัดพริกเหลืองของร้านนี้ต้องบอกว่าหาคนเทียบได้ยากมากครับอีกหนึ่งร้านอาหารแนะนำบนถนนดินสอนะครับกับมิตรโกยวนเป็นร้านอาหารสไตล์ไหหลำที่เมนูเยอะมากแต่ที่หลายคนต้องสั่งนั่นก็คือข้าวผัดรถไฟหมี่กรอบและสลัดเนื้อสันเรียกว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราพาไปปักหมุดกันมาแล้วบนถนนดินสอนะครับร้านอาหารเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ครับมาที่อีกหนึ่งร้าน rare item ของเรานั่นคือร้านข้าวหมูแดงนายชุนนั่นเองนะครับซึ่งที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าครั้งหนึ่งมาร์คมาร์เกซนะครับสิงห์นักบิดระดับโลกจากรายการของ MotoGP ปี สองพันสิบแปด นะครับเขาเคยมานั่งกินข้าวหมูแดงหมูกรอบที่นี่มุมเดียวกับผมตรงนี้และแน่นอนว่าเมนูผมสั่งขอเลียนแบบเลยก็แล้วกันแม่ครับสวัสดีครับ ขอข้าวไข่เจียวจานหนึ่งอ้าวไม่ใช่ครับแม่ขอข้าวหมูแดงหมูกรอบหนึ่งจานครับแม่ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าน่ากินขนาดไหนฮะ เป็นไงฮะแม่เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปีแล้วฮะ ผมคิดว่าเหมือนนะเพราะครั้งหนึ่งมาร์กมาร์เกซเคยมาทานอย่างนี้แล้วเขาถ่ายอย่างนี้เลย ดูจากหน้าตาของข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมาร์กมาร์เกซถึงบิดจากที่นู่นมากินที่เมืองไทยฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องลองครับขออนุญาตนะฮะใส่สักเล็กน้อย อือหือเอาละฮะ มาลองกันเลยฮะ กรอบถึงที่บ้านดีมาก อืม อืม อิ่มอกอิ่มใจมากครับข้าวหมูแดงนายชุนอร่อยระดับโลกจริงๆครับบนถนนดินสอเนี่ยมีสตรีทฟู้ดนะครับที่อร่อยมากมายเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมต้องหาเวลาว่างมานะครับรับรองว่าตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนนอร่อยแน่ๆสัปดาห์นี้ประมาณนี้สัปดาห์หน้าเราจะพาไป Unseen Bangkok ที่ไหนต้องติดตามให้ได้นะครับขอส่งกลับไปที่พี่เดือณสตูดิโอกันก่อนตอนนี้ผมลาไปแล้วนะครับ อร่อยมาก มีวาฟเฟิลด้วย
ไอ้หนูรูปหล่อยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
จริงไหมฮะ
จริง
ทำยังไงดีกระเป๋าสตางค์ผมก็เลยเตรียมมายังไงดีฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้ ออนไลน์นี้สแกนได้
สแกนได้แต่นี่ฮะคุณแม่วันนี้พกยูโรไว้อุ่นใจทุกการเดินทางมอบให้คุณแม่หนึ่งเซตใหญ่
โอ้ ย โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฮะแต่คุณแม่ต้องจ่ายเงินเราด้วยนะ
จ้า
โอเค
<laughs> ทานต่อทานต่อ
ขอบคุณนะคุณแม่ครับไป